อิหยัง
ค่ะพี่น้องนะคะมาพบกับสไตล์แล้วพี่น้องจ้า วันนี้นะคะสตาร์มาสำรวจป่าพี่น้องสำรวจเอ่อหา ของป่าแล้วพี่น้องเนาะ หาค่าหาหยังนี่แหละพี่น้องนะคะ อ่าหาอ่าพืช ผักผลไม้ป่าแล้วพี่น้องเนาะแม้กระทั่งพืชไม้มงคลเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าสตาร์สิพ่ออีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะไปเลยค่ะไปติดตามชมเลยพี่น้อง เนี่ยเข้ามานะคะ ปากห่วยสตาร์กับพบนะคะ เนี่ย พบนะคะเสน่ห์จันทร์เนาะพี่น้องเนาะ พบว่านเสน่ห์จันทร์เนาะพี่น้องเนาะกระดอกนางแซวพี่น้อง นางเลี้ยวของเฮานี่เองนะคะแล้วก็ อาเฟิร์นเนาะพี่น้องเนาะอยู่น้ำกันกลุ่มใหญ่เลยแล้วพี่น้อง ไปไปต่ออันนี้ห้องวานนกคุมเนาะ พี่น้องเนี่ยอันนี้คือว่านนกคุ้มพี่น้องในป่านะคะเนาะมีสุยางอันนี้เตยน้ำนะพี่น้อง เออ เข้าไปนะคะ จุดหมายปลายทางเฮาอยู่ข้างในนะพี่น้องเนาะ อันเนี้ยตามร่องห้วยนี่ก็จะมีนะคะว่านนกคุ้มเต็มเนาะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นเฟิร์นเฟิร์นตีนหมีเนาะพี่ น้อง เฟิร์นตีนหมีพี่น้อง เนี่ยเสน่ห์เสน่ห์จันแดงจะหลายนะพี่น้องเนาะ อันนี้พลูนะคะ พลูหูช้าง นะคะเป็นสมุนไพรนะคะแก้เริ่มนะพี่น้อง นี่อันนี้เศรษฐีนะพี่น้อง อันนี้ ขันหมากเศรษฐีนี่พี่น้อง กำลังเป็นดอกนะคะ ขันหมากเศรษฐีต้นน้อยเพิ่น อันนี้วานนั่งคุ้มนะคะ ของวานนกคุ้ม อันนี้เสน่ห์จันแดงพี่น้อง ช็อตเด็ดนะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องว่านค้างคาวนะก็สามารถเอาไปกินได้กินกับลาบเนาะพี่น้องจนรสชาติจะขมๆ ค้างคาวดำ เขาจะไปกินกับลาบพี่น้องกินกับก้อยนะพี่น้องเนาะ คน อันนั้นค่อนแค้นพี่น้อง ไว้แดงพี่น้อง ว่านค้างคาวพี่น้อง ค้างคาวดำ พี่น้อง ค้างคาวดำคือกันนะคะเนาะ จงอางพี่น้อง บอนจงอาง บอนจงอางใหญ่ ซอสเด็ด ชัดเจนพี่น้องตะไคร้ต้นเนาะ พี่น้องเนาะ นี่คือต้นตะไคร้ต้นนะพี่น้อง เนี่ยหอมพี่น้องที่กินหอมนะคะสามารถเอาไปทำยาลมนะคะ ยาธาตุ นี่บอนจงอางเนาะ นี่บอนจงอางพี่น้อง อันนี้จงอางลายหินอ่อนนะ พี่น้องนี่ อันนี้จงอางลายหินอ่อน ต้นเขาจะออกลายลายนะคะ นี่ต้นเขาจะออกลายลายแดงๆนะพี่น้องเนาะ อันนี้เตยน้ำพี่น้อง พี่น้องเตยน้ำ สามลูกนะคะ เห็นบ่พี่น้อง นี่เตยน้ำ นี่เตยน้ำเตยน้ำเตยน้ำ ผักว่าเป็นน้ำเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะนี่ เห็นบ่พี่น้อง เตยน้ำ พี่น้องคาโคม อันนี้ชะนีจันทร์ อันนี้ก็กิ้งกลางดงเนาะ พี่ น้องเนาะ กิ้งกลางดงเนาะ นี่จงอางลายหินอ่อนนี่พี่น้องมันต้นลำต้นสีลายเด้พี่น้อง นี่มันจะค่ำแล้วนะคะที่ อ่า ตาเข้ามานะคะมันจะมืดหน่อยมองไม่ค่อยเห็นนะคะนี่นี่นี่พี่น้องฮะ ฮะ
ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สตาร์ขอบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ